แสงโดนสะท้อนแสงบ้างอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยมันทึบจัง มืดจังทึบจังมองไม่ค่อยเห็นเลยรูปภาพไม่สวย สามารถเข้าไปปรับแก้ได้เพิ่มความสว่างได้ครับอ่ามีวิธีตามมาดูครับ อ่า ถ่ายวิดีโอมาเสร็จ ภาพไม่ค่อยชัดทำไงดีอ่า ปรับยังไงแก้ยังไง อ่าตามมาดูครับคลิปนี้มีคำตอบให้ เราถ่าย วิดีโอมามันไม่ค่อยชัดเลยอ่า ก็มีวิธีแก้ครับง่ายๆก็ สามารถเข้าไปแก้ได้ในแอป CapCut ตามมาดูครับเนี่ยครับ อ่า เพิ่มโปรเจกต์เข้ามา อ่า เพิ่มโปรเจกต์เข้ามาครับสมมติว่า ผมถ่ายตัวนี้มา มันทึบ เห็นไหมครับมันทึบอ่ามันไม่มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่า อ่ามันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอ้เป็นโปรเจกต์หายตัวเลยนะภาพนี้ เอาภาพใหม่นะครับ มัน นี่นะ อันนี้ก็ไม่เอา ลองดูตัวนี้
สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่เป็นเสียง
อืม เสียง อ่าเอาตัวนี้ก็ได้โอเค อืมภาพไม่ค่อยชัดอย่างเงี้ย ทึบๆอ่าเราจะทำไง อ่าเราก็เพิ่มโปรเจกต์เข้าไปนะครับ เพิ่มโปรเจกต์เข้าไปอ่า เพิ่มโปรเจกต์เข้าไปปุ๊บใช่ไหม แล้วทีนี้ เรา ไปกดที่ตรงเนี้ยกดก่อนนะอ่าแล้วก็เลื่อนหา เลื่อนหาเลื่อนหาเลื่อนไป เพื่อนๆเห็นตรงที่ว่า ปรับแก้ไหม อ่าปรับแก้ครับปรับแก้อ่าเดี๋ยวผมจะ ขยายนิดหนึ่งนะมันโดนโดน ตัวหนังสือ เพื่อนๆเห็นไหมตรงคำว่าปรับแก้เห็นไหม อ่าตรงเนี้ยเห็นไหม ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเห็นไหมปรับแก้ อ่า ตรงปรับแก้เนี่ยเพื่อนๆกดเข้าไปเลย กดเข้าไปเลยนะครับกดเข้าไปเลย อ่า ปึ๊บกดเข้าไปอ่า มันก็จะเป็นเห็นไหมครับข้างบนน่ะนะ เพื่อนๆจะปรับอะไรล่ะ ปรับความสว่างใช่ไหม ปรับความสว่างก็กดตรงเนี้ยเห็นไหมความสว่างมันจะบอกหมดเลยตรงเนี้ยมันจะบอกบอกหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ยมันจะบอกหมดเลย อ่า แสงไฟรอบเนี่ยมันก็จะบอกหมด ความอิ่มตัวสีอ่าทำให้คมชัดอะไรประมาณเนี้ย ความสว่างเนี้ยอ่า ก็ พอกดความสว่างปุ๊บอย่างเงี้ยใช่ไหมกดความสว่างนี้ปุ๊บ เพื่อนๆก็เห็นไหม ชัดขึ้นไหม ชัดขึ้นนะถ้าลดลงปุ๊บอ่า ถ้าลดมันก็ทึบเห็นไหม มันก็จะมันก็จะทึบเห็นไหมก็จะทึบไปเลยอ่า ถ้าเพิ่มขึ้นมันก็จะสว่างเห็นไหมครับสว่างไหม อ่าเห็นไหมสว่างไหมครับ อ่า เนี่ยครับเพื่อนๆมาปรับที่แอป CapCut ได้เลย หลังจากที่เพื่อนๆปรับเสร็จปุ๊บนะ ทีนี้ก็เพื่อนๆก็กดโอเค อ่าเห็นไหมสว่างขึ้นแล้วก็กดเซฟไปใช้งาน แค่นี้ อ่าง่ายๆครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้ ดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ขอบคุณมากครับ